สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันสิริวัฒนากลาวพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ SET Index ก็ปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียที่หลังที่ตลาดนั้นได้รับปัจจัยบวกจากความคาดหวังว่ารัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนจะเร่งออกมาตรการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและตลาดแรงงานหลังจากตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานยังคงอยู่ในระดับที่สูงไปแล้ว เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่จุดศูนย์ศูนย์ จุด ลดลง เก้าจุดห้าหนึ่ง จุด หรือ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ล้านบาท ส่วนรายการของร้อนหุ้นไซต์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัทวิลล่าคุณาลัยจำกัดมหาชนหรือ เค ยู เอ็น ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางเซ็ตที่ขยับลง โดยเช้าวันนี้ค่ะหุ้น เค ยู เอ็น อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด บาท เพิ่มขึ้น หกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ยี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ ล้านบาทค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้นางประวีรัตน์เทวอักษรประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เค ยู เอ็น เปิดเผยว่าอัตราการเติบโตของรายได้รวมปี หกสาม ที่มีโอกาสแตะที่ระดับ แปดร้อย ล้านบาท จากปี หกสอง บริษัทมีรายได้ หกร้อยห้าสิบสองจุดหกเจ็ด ล้านบาท ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี หกสาม บริษัทมีรายได้รวมแล้วที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ขณะที่ช่วงไตรมาสที่ สี่ ปี หกสาม เป็นช่วงไฮซีซั่นของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ทั้งการโอนกรรมสิทธิ์และการขาย ทั้งนี้การทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการประกอบการตัดสินใจของผู้บริโภค ส่งผลให้ล่าสุดค่ะบริษัทมียอดขายหรือ พรีเซล รวมมูลค่า สามร้อย ล้านบาท ส่วนเฉพาะเดือนธันวาคมเพียงเดือนเดียว บริษัทมียอดขายเข้ามามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท ดังนั้นจากปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้บริษัทมีความสามารถในการทำยอดขายในช่วงโค้งสุดท้าย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ขณะเดียวกันปัจจุบันค่ะบริษัทมีโครงการบ้านพร้อมโอนหรือ Inventory มูลค่ารวมประมาณ สองร้อย ล้านบาท และมียอดขายรอโอนหรือแบ็คล็อกในมือมูลค่ารวมประมาณ สามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ซึ่งจะทยอยส่งมอบและรับรู้เป็นรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมดค่ะ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นปีที่ท้าทายในการบริหารงานอย่างมาก บริษัทต้องปรับกลยุทธ์การตลาดภายใต้วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ทำให้เกิดแนวคิดการอยู่อาศัยในรูปแบบใหม่ ภายใต้ Everything at Home ทุกอย่างทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้าน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคและรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยชูจุดเด่นเรื่องของ Space หรือพื้นที่ใช้สอยที่ให้ได้มากกว่าทั้งในส่วนของพื้นที่ส่วนกลาง และพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านที่ต้องเหนือกว่าคู่แข่ง ส่งผลให้ทุกโครงการของคุณาลัยได้การตอบรับที่ดีและประสบความสำเร็จด้านยอดขายตลอดจนปัจจุบันค่ะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บริษัทวิลล่าคุณาลัยได้วางแผนเพื่อรับมือกับสถานการณ์การที่คาดว่าจะเกิดขึ้น โดยจะเน้นการใช้กลยุทธ์ศึกษากลยุทธ์คู่แข่งรายใหญ่ ภายใต้กลยุทธ์เกาะปีกอินทรีโดยนำพฤติกรรมผู้บริโภครวมถึงกลยุทธ์ของคู่แข่งมาประเมิน เพื่อปรับให้ตอบโจทย์กับความต้องการของผู้บริโภคให้มากที่สุด ขณะเดียวกันค่ะ บริษัทก็ต้องเตรียมความพร้อมในด้านของสภาพคล่องเงินสดที่ขณะนี้มีอยู่ หนึ่งร้อย ล้านบาท รวมถึงแผนการใช้เครื่องมือทางการเงิน ซึ่งสามารถรองรับการแผนการพัฒนาโครงการในอนาคตในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า พร้อมกันนี้บริษัทยังเตรียมสร้างกรอบป้องกันเพื่อรักษาแชมป์ในโซนของตัวเอง และป้องกันไม่ให้คู่แข่งเข้ามาเจาะพื้นที่ยุทธศาสตร์หลักในเขตพื้นที่บางบัวทอง และพื้นที่ในเขตปริมณฑลอื่นๆ โดยจะเน้นกลยุทธ์ด้านบริการลูกค้า ด้านราคาขาย รวมถึงการพัฒนาโครงการใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่หลากหลายขึ้นสำหรับแผนการลงทุนพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยในราบแนวราบที่ที่สามนั้น ล่าสุดค่ะมีความชัดเจนในการลงทุนมากขึ้น โดยจะลงทุนในทิศใต้ของกรุงเทพซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการต่างๆ และจะต้องเสนอต่อผู้ถือหุ้นในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อขออนุมัติต่อไป เบื้องต้นคาดว่าจะสามารถสรุปรายละเอียดได้ในช่วงไตรมาสที่สอง ปี หกสี่ อย่างแน่นอน นางประวีรัตน์กล่าวเพิ่มเติมถึงแนวโน้มการแข่งขันในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์แนวราบปี หกสี่ ว่าโอกาสการแข่งขันทางธุรกิจจะมีความรุนแรงขึ้น เนื่องจากความต้องการที่อสังหาแนวราบยังคงมีความต้องการสูง และเป็นลูกค้าในกลุ่มที่มีกำลังซื้อที่อยู่อาศัยจริงหรือ Real Demand เป็นหลัก ซึ่งกลุ่มลูกค้าในกลุ่มนี้ยังคงมีความต้องการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้ประกอบการทั้งรายใหญ่รายกลางและรายเล็ก ยังคงให้ความสำคัญกับตลาดที่อยู่อาศัยในกลุ่มนี้อยู่ด้วยดังนั้นก็เชื่อว่าหลังจากนี้จะเห็นการแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดมากขึ้น และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของเราหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ